มีตัวอะไรไม่รู้ดำๆยั้วเยี้ยไปหมด
ไปหาคุณหมอกันเถอะ
สวัสดี คุณหมอข้าวโพดเอง มีอะไรครับเด็กๆ
พี่ส้มมีตัวอะไรไม่รู้อยู่บนหลัง
ส้มกลัว
โอ้มีไข่หมัด มีขี้หมัด แล้วมีตัวหมัดกระโดดไปมาวิ่งเต็มเลย
พี่ส้มจะตุยไหม
พี่ส้มไม่ตายหรอกครับ
เย้
เย้
ลำไยต้องระวังด้วย เพราะหมัดจากตัวพี่ส้มเนี่ย กระโดดมาตัวลำไยได้นะครับ เดี๋ยวหมอจะหยอดยาให้ทั้งสองตัวเลยนะครับ
ค่ะ
หมอ
หมอ ให้พี่ส้มก่อนเลยค่ะหมอ
งั้นเดี๋ยวหยอดให้พี่ส้มก่อนนะครับ เดี๋ยวหันหลังมานะครับแหวกขนอย่างนี้นะครับ ให้เห็นหนังเลย แล้วก็ใช้ยาหยดนะครับ ไปที่หลังคอเขา ก่อนหน้านี้เราก็งดอาบน้ำพี่ส้มสักสองวันนะครับ อยากเป็นจุดๆก็ได้บริเวณที่เขาเลียไม่ถึงนะครับ
ขอบคุณหมอนะคะ
ต่อไปจะหยอดให้ลำไยอีกตัวนะครับ ลำไยตัวเล็กกว่าเนาะ ก็จะใช้ยาที่ขนาดน้อยกว่านะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ของพี่ส้ม ยาจะอยู่ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ เพราะออกไปเที่ยวบ่อย ส่วนของลำไยไม่ได้ไปไหน เราก็ทิ้งระยะไว้นานหน่อย
ขอบคุณนะคะหมอ
ยาหยอดบัตรยังต้องทิ้งระยะไว้ แต่รักมากแค่ไหนต้องเผื่อใจไว้บ้าง เผื่อถูกทิ้งไว้กลางทาง จะได้ไม่เคว้งหาทางไม่เจอ
ค่ะ หมอ